สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ยายกบมาทำสวนแล้วหน้าล่ะ จีเอาอันใส่กระถางลงดิน อันนี้ต้นอันพุทธสุภโชค มาช่วยยายกบทำสวนเด้อพี่น้องเด้อนี่กำลังปลูกต้นไม้ จีอันลงขี้ดินแล้วหน้าแล้วซื้อสั่งมาแต่นานล่ะบ่ได้ <laughs> เออมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาช่วยกันเด้อ เดี๋ยวหาดินใส่กระถางก่อน มาช่วยกันทำเหนื่อยเด้นี่ มีตั้งบักหลายต้นหนึง ดอกไม้นี่ พนันสวนดอกไม้ยายกบน่ะ เคยถ่ายให้พี่น้องดูแล้วแหละเดี๋ยวดูอีก <laughs> มาเด้อจ้า มาชมสวนดอกไม้มาดูสวนดอกไม้ สวนดอกไม้เล็กๆความสุขเล็กๆของยายกบ <laughs> ชมดอกไม้ไปก่อนเด้อวัดนี่ <laughs> ยายกบมีงานแล้วงานใหญ่ มีงานใหญ่จ้า ชมสวนดอกไม้มาปลูกดอกไม้กันพี่น้องเอ้ยนี่ใหญ่มาจากหน้าบ้าน ยังยังบ่เบิดเด้นี่พี่น้อง อีกเหลืออีกตั้งหลายต้นอีกกี่ได้เอาขี้ดินมาใส่ ดูบางต้นก็ตายละยากวางดำหน้า บ่ได้ทำ ปั๊มกระห่างเนาะตอนนั้นบ่ได้รดน้ำ ชมสวนดอกไม้ สวนดอกไม้เล็กๆ สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้ก่อนพี่น้องยายกบอันจีอัน หากินข้าวอาบน้ำหาอันฉีดิน วันหลังปลูกอันจีได้ปลูกดอกไม้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ